โคเรียบ็อกบุญจา คือผลิตภัณฑ์จากผลราสเบอร์รี่สีดำ ช่วยทำลายสารก่อมะเร็งในร่างกาย และสารแอนโทไซยานินในแบล็คราสเบอร์รี่และราสเบอร์รี่ ยังช่วยออกฤทธิ์ทางเส้นเลือด ทำให้ลดความเสี่ยงจากการเป็นโรคหัวใจและอัมพฤกษ์อัมพาต โคริเพียวเป็นนวัตกรรมอาหารเสริมใหม่ล่าสุด ของแท้นำเข้าจากเกาหลีใต้ เป็นสารสกัดจากธรรมชาติ 100% เพื่อตอบโจทย์เรื่องของสุขภาพและก็ความอ่อนวัย ทานง่าย ราคาไม่แพง รับประกันคุณภาพและประกันจากซัมซุง มีอย.ถูกต้อง คุณจึงมั่นใจได้ว่าปลอดภัยแน่นอน จากตำราโบราณของเกาหลีใต้ ยืนยันถึงโคเรียแบล็คเบอร์รี่ว่าเป็นผลไม้มหัศจรรย์ที่สุดในตระกูลของเบอร์รี่ โดยยูเนสโกได้ขึ้นทะเบียนเป็นสมบัติของโลกเมื่อปี 2009 โคเรียแบล็คเบอร์รี่เป็นผลไม้ประจำชาติของเกาหลีใต้นะคะ ที่มีคุณสมบัติเป็นสารต้านมะเร็ง โรคสุดฮิตฆ่าชีวิตคนไทย ตั้งแต่มะเร็ง โรคต่อมไร้ท่อ โรคหัวใจและหลอดเลือด โรคระบบทางเดินหายใจ และโรคจากการดื่มแอลกอฮอล์ จะเห็นได้ว่าทั้ง 5 โรคนี้นะคะ ปัจจุบันนี้คนไทยเป็นกันมาก แล้วก็เป็นโรคที่เราเรียกกันว่า NCD คือโรคจากพฤติกรรมล้วนๆค่ะ จะเห็นได้ว่าส่วนประกอบที่สำคัญของโคเรเพียว จะเป็นสารสกัดจากพืชธรรมชาติหลายชนิด แล้วก็อุดมด้วยวิตามิน ทั้งวิตามิน B3 B6 วิตามิน D นอกจากนั้นก็ยังจะมีความเข้มข้นของวิตามินเกลือแร่ แล้วก็กรดอะมิโนต่างๆ การทานโคริเพียวจะเห็นผลตั้งแต่ครั้งแรก 5 นาทีแรก จะเป็นการเพิ่มออกซิเจนในเลือด หลังจากดื่มไป 15 นาทีก็จะได้พบว่ากระบวนการในการ Healing Crisis หรือการกระทุ้งพิษก็จะทำงานนะคะ คุณจึงรู้สึกมีผื่นแดงคัน แล้วก็รู้สึกร้อนวูบวาบเล็กน้อยนะคะ ก็ประมาณครึ่งชั่วโมงอาการดังกล่าวนี้ก็จะหายไป หลังทาน 20 นาทีก็จะช่วยซ่อมแซมสิ่งที่สึกหรอแล้วก็เสียหาย 30 นาทีจะช่วยความดันในเลือดลดลง 1 วันช่วยให้หลับลึก 7 วันผิวลื่น สวยใสมีออร่า หลังจากดื่มไป 15 วันหุ่นจะฟิตกระชับได้สัดส่วน ดื่มเป็นประจำนะคะ 30 วันก็จะเห็นว่าสุขภาพทุกอย่างจะดีขึ้น โดยที่ว่าคุณจะรู้สึกว่าสดชื่นขึ้น นอกจากนั้นแล้วโคริเพียวก็ยังจะช่วยให้ใบหน้าสวยใสไม่โทรมแม้ว่าคุณจะโหมงานหนักนะคะ อันนี้เป็นเคล็ดลับเลย ว่าบางคนจะบอกว่าทำไมถึงสวยใสขึ้น นั่นเป็นเพราะว่าในโคริเพียวเนี่ยนะคะ ประกอบไปด้วยวิตามินต่างๆมากมาย หลายชนิดนะคะ รวมถึงกรดอะมิโน ก่อนทานโคริเพียวนะคะ โดยปกติแล้วเนี่ย ผู้จำหน่ายนะคะ หรือตัวแทนจำหน่ายเนี่ยก็จะถาม ผู้บริโภคก่อนนะคะว่า อายุเท่าไหร่ เพราะว่าถ้าเผื่อว่าอายุน้อยเกินไปนะคะ เด็กเกินไปก็ไม่ควรทานค่ะ แล้วก็ถ้ามีอายุมากๆก็ควรจะต้องสอบถามกันก่อนด้วย นอกจากนั้นแล้วนะคะ ในการทานโคริเพียวครั้งแรกนะคะ แนะนำให้ทานเพียงแค่เศษ1/4เม็ดก่อนนะคะ เพราะว่าเนื่องจากว่าโคริเพียวเป็นสารสกัด ที่เข้มข้น ดังนั้น กระบวนการกระทุ้งพิษนะคะ ก็ จะสามารถทำงานได้อย่างดี ถ้าเผื่อว่า ทานในปริมาณที่พอเหมาะ ทานเศษ1/4เป็นเวลา 4 วันหรือมากกว่านั้นก็ได้นะคะ จนกระทั่งมีความคุ้นเคยแล้วก็ค่อยปรับเพิ่มขึ้นเป็นครึ่งเม็ดภายหลัง หลังจากที่ดื่ม น้ำผสมโคริเพียวแล้วนะคะ คุณจะสัมผัสได้ว่าจะเกิดอาการร้อนวูบวาบแล้วก็ตัวแดง อันนี้หมายถึงว่าเป็นการที่ระบบเลือดไหลเวียนดีขึ้น นอกจากนั้นแล้วอาการคันตามตัว ก็จะ มีขึ้นนะคะ แล้วก็จะมีผื่นแดง ขึ้นอยู่กับว่าบริเวณไหนของร่างกายมีจุดที่เป็นจุดอ่อน หรือว่าเป็นจุดที่มีปัญหานะคะ ร่างกายก็จะโชว์ส่วนนั้นขึ้น บางคนจะได้พบว่าหลังจากที่ดื่มไปแล้วจะมีอาการปวดท้องเล็กน้อยนะคะ ประมาณ 2 วินาที 3 วินาทีอะไรประมาณอย่างเงี้ยค่ะ นั่นหมายความถึงว่าน่าที่จะมีปัญหา เกี่ยวกับเรื่องของโรคกระเพาะด้วยค่ะ หรือมีอาการคล้ายจะเป็นลมนะคะ อันนี้หมายความถึงว่ามีโอกาสที่จะ เป็นความดันต่ำก็เป็นไปได้นะคะ ตรงนี้จะเห็นได้ว่าการแสดงออกของแต่ละท่านก็จะไม่เหมือนกัน หลังจากที่ดื่มโคริเพียวไปแล้วนะคะ แต่ละท่านก็จะมีอาการ ร้อนแดงคัน เล็กน้อยเนี่ยนะคะ ในตำแหน่งต่างๆที่ มีปัญหาเช่นมีการอักเสบ หรือว่ามีพิษตกค้างอยู่ภายใต้ ผิวหนังในบริเวณนั้น หรือในกระแสเลือดบริเวณนั้นๆ ดังนั้นค่ะ หลังจากที่ดื่มไปแล้วนะคะ ก็แนะนำว่าน่าที่จะ นั่งรอพักสักครู่หนึ่งให้อาการ ที่เรียกกันว่ากระทุ้งพิษตรงนั้นเนี่ยนะคะ ก็ให้เขาค่อยๆดีขึ้น อาการคันต่างๆเหล่านี้ค่ะ จะดีขึ้นหลังจากที่ทานไปสักระยะหนึ่งแล้วก็จะค่อยๆลดผื่นแดงคันตรงเนี้ยจะค่อยๆลดลงหลังจากที่พิษในร่างกายเนี่ยถูกชำระล้างออกมาหมดแล้วนะคะ หลังจากที่ดื่มไป ดังนั้นค่ะปริมาณการทานนะคะก็แนะนำว่าในครั้งแรกก็ดื่มเพียงแค่เศษ1/4เม็ดก่อน จนกระทั่งคุ้นเคยนะคะอาจจะเป็น4วันหรือบางคนนะคะก็เป็น10วันก็มี หลังจากที่ร่างกายเขาคุ้นเคยแล้วนะคะเมื่อผื่นค่อยๆลดลงแล้วเนี่ยเราก็ค่อยเพิ่มปริมาณเพิ่มขึ้นก็ได้ ซึ่งปริมาณที่ทานกันอยู่นะคะเพื่อที่จะเมนเทนสุขภาพก็ทานประมาณครึ่งเม็ดเช้าครึ่งเม็ดเย็นก็เพียงพอแล้วค่ะสำหรับโคเรียเพียว เหมือนสโลแกนที่พูดว่าโคเรียเพียวเม็ดเดียวคือคำตอบ ทุกท่านก็เช่นเดียวกันนะคะถ้าวันนี้ยังมีสุขภาพที่ดีก็ใช้สุขภาพวันนี้ให้ดีที่สุดแล้วก็ระมัดระวังว่าทำอย่างไรจึงจะมีสุขภาพดีเน้นที่อาหารค่ะ และถ้าหากคลิปในวันนี้มีประโยชน์สำหรับทุกท่าน รบกวนให้แชร์คลิปนี้ให้กับเพื่อนๆด้วยนะคะเพราะยังมีอีกหลายคนที่เจ็บไข้ได้ป่วยแล้วก็ไม่รู้ว่าจะดูแลสุขภาพได้ด้วยวิธีไหน สำหรับดิฉันเองก็ยังอยู่ที่ YouTube Health and Spa Guru ค่ะสามารถกดเข้าไปดูแล้วก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามมานะคะ แล้วอย่าลืมกดที่กระดิ่งตรงนี้ค่ะนะคะกดที่กระดิ่งกดติดตามไว้ค่ะนอกจากนั้นแล้วนะคะถ้าอยากจะชมคลิปอื่นๆของดิฉันนะคะก็กดทางด้านนี้กดที่ชื่อ Health and Spa Guru ค่ะมันก็จะขึ้นคลิปต่างๆทั้งหมดเนี่ย200 คลิปขึ้นมา คุณก็จะสามารถเลือกโดยกดไปที่ playlist พอเรากด playlist เนี่ยแล้วเนี่ยค่ะมันก็จะขึ้นมาให้เลือกว่าเราจะดูหมวดหมู่ไหนเพราะว่าที่ดิฉันทำไว้เนี่ยมีทั้งหมวดของสปาหมวดของสุขภาพ และก็หมวดของความรู้ทั่วไป หวังเป็นอย่างยิ่งนะคะว่าคลิปในวันนี้จะมีประโยชน์แล้วติดตามคลิปต่อไปเป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะแล้วพบกันในคลิปต่อไปค่ะสวัสดีค่ะ